ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของผลกระทบจากการใช้คอมพิวเตอร์กันนะคะ ผลกระทบจากการใช้คอมพิวเตอร์ ครูสรุปให้ง่ายๆมีอยู่สี่ด้านนะคะ ที่เราจะพบเจอกันในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือหลักๆก็คือหนึ่งด้านด้านการเรียนนะคะ หากเราใช้คอมพิวเตอร์ หรือใช้อินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่แบ่งแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะคะ เราก็จะทำให้เกิด ผลกระทบก็คืออาจจะไม่มีเวลาทบทวนบทเรียน หรือไม่มีเวลาทำการบ้านนะคะคำว่าการใช้คอมพิวเตอร์ในที่นี้ก็คือรวมไปถึงการเล่นเกมนะคะ การเล่นเกมก็คือถือว่าเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ หากเราใช้ คอมพิวเตอร์ หรือใช้อินเทอร์เน็ต ใช้มือถือเป็นเวลานานไม่แบ่งเวลาให้เหมาะสม ก็จะทำให้เกิดการผลกระทบด้านการเรียนหลักๆ เห็นชัดเจนชัดเจนแน่นอนก็คือเราไม่มีเวลาทำการบ้าน ไม่มีเวลาทบทวนบทเรียนนะคะ คะแนนก็จะน้อย นี่คือปัจจัยที่จะตามมา แต่ถ้าหากใครแบ่งเวลาเป็น เล่นก็เล่น แต่พอเล่นเสร็จเราแบ่งเวลาให้กับบทเรียนทำเวลาทำการบ้านนะคะ มันก็จะ balance กันก็คือหมายถึงว่า ผลการเรียนก็ไม่ตกต่ำและแถมเราก็จะได้ผ่อนคลาย ซึ่งตัวนี้หลักๆก็คือขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของเด็กเองนะคะ ของนักเรียนเองว่าเราจะแบ่งเวลาอย่างไรให้เหมาะสม ผลกระทบด้านที่สองคือด้านสุขภาพนะคะ หลักๆคือถ้าหากมองจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ แน่นอนค่ะสายตาเราอาจจะมีความผิดปกตินะคะ อาจจะสั้นเอียง หรือมองจ้องนานๆไปมาอาจจะเกิดการปวดศีรษะได้นะคะ พอเรานั่งเล่นนานๆ ก็อาจจะเกิดการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต้นคอไป ไปได้นะคะ แล้วก็เราจับเมาส์นานๆ ก็อาจจะมีอาการนิ้วล็อกเกิดขึ้นมาได้นะคะ ด้านที่สาม ก็คือด้านสังคมตรงนี้ ถ้าหากเราเล่นนานๆ เราอาจจะไม่ได้ค่อยได้ไปเจอผู้คน เราก็อาจจะเริ่มเพื่อนเราอาจจะลดน้อยลงนะคะ เพื่อนที่เขาเล่นกันที่เขาไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตเขาก็จะเล่นกันข้างนอกนะคะ หรือไปพบปะพูดคุยกับคนอื่นนะคะ แต่บางคน ผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็คือพอเราเล่นอินเทอร์เน็ตมากๆ เราก็จะมีโปรแกรมแชทกันเกิดขึ้นนะคะ แชทคุยกันไปกันมาก็จะแชทคุยกับใครก็ไม่รู้นะคะ การสนทนาผ่านเครือข่ายตรงนี้ เราอาจจะเจอกับบุคคลที่ไม่รู้จัก มันเลยส่อส่งผลให้อาจจะถูกล่อลวงนะคะ จากพวกมิจฉาชีพได้นะคะ สี่ ด้านค่าใช้จ่าย ผลกระทบด้านค่าใช้จ่ายแน่นอนค่ะ เริ่มแรกก็คือผลกระทบจากการ ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเราต้องชำระค่าอินเทอร์เน็ตทุกเดือนทุกเดือนในการที่จะใช้บริการนะคะ ถ้าเราใช้ไม่คุ้มค่าก็คือใช้เอามาแต่เล่นเกมไม่ได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สืบค้นข้อมูลทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะคะ แล้วบางทีบางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบางแอป หรือดาวน์โหลดภาพบางภาพอาจจะมีค่าใช้จ่ายตามมาได้นะคะ ข้อควรปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตหลักๆนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเห็นในเรื่องของ แปด ข้อนี้นะคะ ที่ครูสรุปมาให้นะคะ หลักๆคือการข้อที่หนึ่ง การติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ควรใช้ภาษาที่สุภาพในการสื่อสาร ซึ่งภาษาที่สุภาพนะคะ โดยการติดต่อครูบางคน นักเรียนบางคนยังใช้คำที่เหมือนพูดคุยกับเพื่อนนะคะ อาจจะแบบมีคำที่แบบว่าครูงับ อ่า คำนี้นะคะ ครูงับ ผมทำข้อนี้ไม่ได้งับ เอ่อ คำนี้ก็ควรจะใช้กับครูไหมคะ หรือใช้กับเพื่อน นักเรียนก็ควรพิจารณาดูเองนะคะ อย่างที่สอง ไม่ควรใช้คำที่ดูถูกหรือมีผลกระทบกับวัฒนธรรมและความเชื่อของคนอื่นนะคะ ความเชื่อเนี่ย เราอย่าไปทำอะไรที่เป็นการขัดแย้งในเรื่องของความเชื่อนะคะ มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะ นักเรียนทุกคนก็ต้องพึงระลึกถึงตรงนี้ด้วย ข้อที่สาม ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวของตนเอง เช่นวันเดือนปีเกิด หรือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ข้อนี้นักเรียนก็พยายามให้ท่องไว้นะคะ ว่าข้อมูลของฉันไม่ให้ใคร ข้อมูลของฉันไม่ให้ใครนะคะ หากเขาได้ข้อมูลของเราในส่วนนี้ไป เขาจะสามารถเอาข้อมูลเราไปทำอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นข้อมูลที่ที่ฟิกอยู่กับตัวบุคคลอยู่แล้วนะคะ ข้อที่สี่ ไม่นำข้อมูลของคนอื่นมาเผยแพร่ นี่คือประเด็นสำคัญที่เราควรเป็นมารยาททางสังคมนะคะ ไม่ควรจะเอาของคนอื่นมาเผยแพร่เลย ห้า ไม่สร้างข้อความเท็จแล้วส่งให้ผู้อื่น ก็คือไม่สร้างข่าวลือนะคะ ไม่สร้างข่าวโคมลอยนั่นเอง หก ไม่สร้างความเดือดร้อนหรือส่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นการก่อกวนผู้อื่นนะคะ ไม่ส่งรูปที่ไม่ควรหรือข่าวที่ไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกรูปอนาจารรูปสกปรกรูปอะไรเงี้ยก็ไม่ควรจะส่งให้คนอื่นนะคะ แล้วข้อเจ็ด มารยาทที่ดีก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตคือไม่ควรจะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นด้วยนะคะ ในเมื่อเราไม่บอกข้อมูลของเรา เราก็ไม่ควรที่จะไปละลาบละล้วงข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะคะ แล้วข้อที่แปด ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือการบริการบางประเภทบนอินเทอร์เน็ต จะมีการเข้าล็อกอินเข้าข้อมูลนะคะ เข้าเว็บ แล้วพอเราเลิกใช้งานแล้วเนี่ยควรจะต้องออกจากระบบด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการที่มีคนมาใช้ต่อ แล้วเขาเอาข้อมูลของเราส่วนตัวเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ อย่างเช่น เราไปใช้ข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือมือถือในเครื่องสาธารณะนะคะ เราไปล็อกอิน Facebook ไว้ ล็อกอิน ไลน์ ไว้ เวลาเราเลิกใช้ก็ล็อกเอาท์ออกด้วยนะคะ เผื่อถ้าเราลืมปั๊บก็จะมีคนที่ ไม่หวังดีนะคะ สามารถเอาข้อมูลเราตัวนี้ไปทักท้วงยืมเงิน หรือทักท้วงก่อกวนคนอื่นได้นะคะ แล้วก็คนเสียก็คือเป็นเรานะคะ ยังไงนักเรียนก็พิจารณาในตรงนี้ด้วยว่าเวลาเราไปเล่นที่ไหน เราก็ต้องล็อกเอาท์ออกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ใบงานสัปดาห์นี้ง่ายๆค่ะ มีสองใบนะคะ ใบงานมีใบงานที่หนึ่งก็คือจริงหรือไม่ใช่หรือหลอก ใช่หรือหลอกนะคะ อันนี้ก็คือให้นักเรียนพิจารณาจากรูปภาพที่ครูส่งให้นะคะ ว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ ถ้าน่าเชื่อถือ เพราะอะไรมันถึงน่าเชื่อถือ และไม่น่าเชื่อถือนี่ก็เพราะอะไร ทำไมถึงไม่น่าเชื่อถือ เราเห็นว่าอย่างไรให้เขียนเหตุผลให้ครูด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ติ๊กไหมเฉยว่า น่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อถือ ให้ใส่เหตุผลให้ครูด้วย ครูอยากรู้ว่านักเรียนแต่ละคนพิจารณาจากอะไร ถึงรู้ว่าข้อมูลสองข้อมูลนี้ เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ได้นะคะ ส่วนใบงานที่สองนะคะ เป็นใบงานที่ศูนย์หกก็คือเรื่องของการค้นหาและการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ซึ่งข้อนี้ให้นักเรียนอ่านดูข้อความนะคะ ข้อความไหนที่ถูกต้องก็ให้นักเรียนติ๊กถูกลงไป ข้อไหนข้อความไหนที่ไม่ถูกต้องก็ให้นักเรียนกากบาทเครื่องหมายผิดลงไปนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อัปโหลดส่งใน Google Form เช่นเดิมค่ะ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่ง พอเราเลือกรูปเสร็จแล้วให้กดส่งด้วยนะคะ ถ้าเราไม่กดส่งรูปอาจจะไม่มานะคะ หรือให้ดูด้วยว่าตอนที่เราเลือกรูปมาแล้วคอม อ่า ตัวมือถือเราหรือคอมพิวเตอร์เรา มันอัปโหลดเสร็จสิ้นไหมนะคะ ไม่ใช่เราเลือกรูปเสร็จปั๊บเรากดส่งมาบางที พอกดส่งมาปั๊บไม่รอไม่ดู อินเทอร์เน็ตมันยังมาไม่ถึงหรืออินเทอร์เน็ตขาดช่วง มันเป็นการส่งไม่สมบูรณ์ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนช่วยพิจารณาอย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะ ช่วยดูด้วยว่าเราส่งครบไม่ครบ เราส่ง ครบถ้วนไหมหมายถึงว่าส่งถูกไหม แล้วก็ การส่งงานนะคะ ให้ดูสัปดาห์ที่ส่งเลือกส่งงานด้วยนะคะ งานนี้เป็นงานสัปดาห์ที่สามของเทอมสองแล้วนะคะ สัปดาห์ที่สามของเทอมสองแล้ว ยังไงก็ให้เลือกสัปดาห์ที่ส่งงานให้ถูกต้องด้วยนะคะ บางคนครูเห็นแล้วนะคะ ที่บอกว่าส่งแล้วไม่เห็น ไปส่งในสัปดาห์หนึ่งนะคะ งานที่แล้ว ก็มันเป็นของงานสัปดาห์ที่สอง ยังไงให้เลือกงานสัปดาห์ที่สองนะคะ ที่ครูยังไม่เอางานสัปดาห์หนึ่งออก เพราะว่าหากมีบางคนอยากส่งงานเพิ่มเติมของสัปดาห์ที่หนึ่งเขาก็จะได้ส่งมานะคะ เป็นการส่งเก็บตกงานไปด้วย ใครที่ยังไม่ทำงานที่หนึ่งก็สามารถส่งมาได้ พร้อมงานที่สองก็ส่งมาได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้าน ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องของโปรแกรม Microsoft Word นะคะ นักเรียนก็จะเป็นโปรแกรมที่นักเรียนคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดี แต่ครูจะมีเนื้อหาอะไรมาให้เรารับชมนั้นก็เดี๋ยวคอยติดตามชมในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ